สวัสดีค่ะพบกับเราอีกแล้วนะคะกับมะม่วงพากินพาเที่ยวนะคะวันนี้เราจะมารีวิวนี่เลย ถุงดำใส่อาบน้ำนะคะตอนนี้หน้าหนาว ก็ เหมาะกับเพื่อนๆที่ไปตั้งแคมป์นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาลองดูเขาบอกว่าใส่น้ำแล้วเราเอาไปตากแดด จะมีอุณหภูมิร้อน ก็โดยที่ว่าเราก็สามารถไปอาบน้ำได้โดยที่เราจะไม่หนาวนะคะซึ่งเราสั่งมานานแล้ว ถุงละ121 บาทจาก Lazada นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ดูเนาะก็เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่ แล้วเดี๋ยวเรา
จุได้กี่ลิตรครับ
อันนี้ถุง20 ลิตรค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่แล้วเราก็ไปตากแดดนะคะตากสักชั่วโมง2 ชั่วโมงช่วงเย็นๆเนาะเวลาเราไปตั้งแคมป์ก็ เราตั้งเสร็จเราก็เอาน้ำใส่แล้วก็ตากแดดไว้ช่วงบ่ายๆเราก็มาอาบได้เพราะว่าเขาก็มีหูให้เราร้อยกับ ไอ้ที่ไอ้นั่นได้อะไรนะกำแพงได้อะไรได้นะคะแล้วก็จะมีสายให้ แต่สายเขามีมาให้ยาวนะคะแต่เรา ตัดออกใช้หน่อยเดียว
DIY ใช้สั้นนะ
ใช่แต่เราก็ลองใช้แล้วแต่ยังไม่เคยได้ใส่ว่ามันจะร้อนไหมอะไรไหมเนาะคะ
ก็ตรงนี้จะเป็นที่ใส่น้ำ
ใช่ค่ะที่ใส่น้ำ
นะครับตรงนี้จะเป็นวาล์วปิดเปิด
ใช่ก็อันนี้เดี๋ยว
นี่ วาล์วปิดเปิดนะครับก็จะเป็นฝักบัวให้
ใช่เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำแล้วก็เอาตากแดดไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปปั่นจักรยานกันแล้วเดี๋ยวกลับจากปั่นจักรยานเดี๋ยวเราก็จะมาลองใช้ดูนะคะว่าจะร้อนจริงไหมตามที่เขาบอกถ้าร้อนจริงก็แนะนำให้เพื่อนใช้ต่อในหน้าหนาวรับรองไป ตั้งแคมป์ก็จะไม่หนาวอีกแล้วนะคะไปเดี๋ยวน้ำใส่ก่อน เอาน้ำใส่มันจุได้20 ลิตรแต่เราอาจจะใส่ไม่เต็มนะคะเพราะว่าเราแค่อยากลองเฉยๆ เพราะเขาบอกว่าให้ไปวางตั้งไว้แล้วเอาทางสีดำเนี่ย โดนแดด แล้วมันจะกักเก็บความร้อนพลังงานแสงอาทิตย์ไว้ เราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเนาะ ซื้อมาก็ ยังไม่เคยได้ลองสักที หนักๆ
ไป
ไปเลยเราไปตากแดดเลยตอนนี้แดดก็ไม่ค่อยมี แต่ถ้าเพื่อนๆไปก็ ตากไว้ตั้งแต่เช้าได้นะคะ พอ นั่นก็กางเต็นท์เสร็จเราก็ตากไว้ได้เลย อันนี้เดี๋ยวเราหาแดดก่อน
ตรงนู้นเลยแขวนไว้เฉย วางไว้เฉย
เราต้องมายืมแดดบ้านเพื่อน
อ่ะถ่ายวางไว้นะ นี่ครับตากแดดไปครับ
มันไม่โดนแดด
ตรงนี้ก็โดนอยู่นั่นแหละ โอเค นี่ครับ วันนี้เราว่างครับเลยมาออกกำลังกายที่ อ่างเก็บน้ำวังบอนครับ วันนี้เอาปั่นคนเล็กน้อยครับ คนละ2 กิโล นี่ครับ ไต่เต้าไปทีละน้อยน้อยครับ2 กิโลวันละ2 กิโลพอครับวันนี้ว่างช่วง บ่ายโมง ระวังรถนะ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กันเยอะนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ นี่มะม่วงมาปั่นจักรยานนี่ bye bye หน่อยมะม่วง <laughs> ที่นี่ก็มี ถนนที่เอาไว้ให้ปั่นจักรยานครับ ก็เหมาะดีครับ ปั่นไว้ปั่นจักรยานนะครับ ก็ ปั่นได้ทั้งวันนะครับ ตรงนี้ ก็ใครจะมากางเต็นท์เอาจักรยานมาปั่นก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับมาออกกำลังกายกันนะครับ ผม แต่วันนี้เราไม่ได้มากางเต็นท์นะครับ ก็ มาปั่นจักรยานกันเฉย
โอเค หลังจากที่เราไปปั่นจักรยานมาแล้วนะคะ เราก็กลับมาอาบน้ำแล้วก็ใส่ชุดเดิม แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่า จะอุ่นไหม แต่ถุง ก็ร้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวเรา ขอเปิดลองง่ายๆเนาะ เพราะเราไม่ได้ลองอาบ เราแค่จะลองดู
ลองดูว่าอุ่นไหม
ก็อุ่นนะคะ ก็ถือว่าผ่าน เพราะว่า มันก็อุ่น ก็อุ่นกว่าน้ำอุทยาน อุ่นอยู่ อุ่นอยู่
แต่ปกติมันจะไหลแรงกว่านี้นะเพราะว่าเราไม่ได้แฝนไว้
ปกติมันแรง แต่เราไม่ได้แฝงเนี่ยเราก็ถือว่าอุ่นนะคะ ถามว่า ถุงดำ ถุงใส่น้ำ20 ลิตร ราคา 120 บาท อุ่นอยู่ ไม่120ก็121นี่แหละ สั่งจาก Lazada หน้าหนาวนี้ หรือหนาวหน้า ถ้าใครจะไปออกทริป แนะนำค่ะ ตอนกางเต็นท์เปิดใส่ เอาน้ำเปิดใส่ไว้เลย แล้วก็ตากแดดไว้ ยิ่งนานยิ่งอุ่น
ตอนเย็นก็อาบได้เลย
ใช่ ตอนเย็นก็เอาไปแขวน
อาบได้เลย
อาบได้ อุ่น อันนี้ผ่านรับรอง
อุ่นถึงร้อนเลยครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ถ้าไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องมะม่วงพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเรามีคลิปอะไรหรือว่าจะรีวิวสินค้าอะไร เดี๋ยวเราจะมาบอกต่ออีกนะคะ บ๊ายบาย